ปี สองพันสาม ณ เรือนจำ ลองวิลสเตท นักโทษคดีอุกฉกรรจ์ข้อหาฆ่าตำรวจและพี่ชายตนเอง มาคัส ไรท์ ยอมรับข้อเสนอจากด็อกเตอร์ เซรีนา โคแกน ในการบริจาคร่างกายของเขาให้ไซเบอร์ได เขาหวังเพียงแค่การทำดีเล็กน้อยตอนนี้ อาจทำให้เขาได้รับโอกาสไถ่บาปในชาติหน้า ปี สองพันสี่ สกายเน็ต สั่งยิงนิวเคลียร์ล้างพันธุ์มนุษย์ จอห์น คอนเนอร์ แบกรับชะตากรรมที่ถูกลิขิตไว้ ในฐานะผู้ก่อตั้งกองกำลังกอบกู้โลกมานับ สิบสี่ ปี สู้ฝ่าฟันแต่ละวันไปพร้อมภรรยาของเขา แคทเธอรีน บรูสเตอร์ โดยมีเทปอัดเสียงของแซร่า เป็นดังคำพยากรณ์อนาคต หากแต่จอห์นไม่ได้รู้ไปหมดทุกอย่าง สกายเน็ตที่โดนบุกสายฟ้าแลบ ขนเชลยหนี ระเบิดแลบทิ้งไปพร้อมๆกับหน่วยของจอห์นหมดทุกคน จอห์นเป็นคนเดียวที่เหลือรอดจากหลุมมรณะนั้น หากแต่เขาไม่รู้ว่าสกายเน็ตได้ปลุกผีจากอดีตขึ้นมา คนสำคัญที่จะพลิกโฉมหน้าของสงครามอย่างไม่มีวันหวนคืน คนเหล็ก สี่ มหาสงครามจักรกลล้างโลก แม้จอห์นจะเป็นขวัญใจของผู้คน แต่เขาไม่ใช่ผู้บัญชาการ กลุ่มผู้บัญชาการที่แท้จริงหลบซ่อนตัวอยู่ในเรือดำน้ำ พรางตำแหน่งไม่ให้ศัตรูล่วงรู้ และการบ้าดีเดือดของจอห์นที่ขัดคำสั่งเพื่อมาขอเข้าเรือให้ได้ ก็ไม่ได้ช่วยให้นายพลแอชดาวชอบขี้หน้าเขาขึ้นมาสักเท่าไหร่ หากแต่จอห์นมีเรื่องที่เขาจำเป็นต้องรู้ว่าทางกองบัญชาการค้นพบอะไรข้างในคอมพิวเตอร์จากแลบของ สกายเน็ต พวกเขายอมเปิดเผยกับจอห์นว่าได้พบคลื่นสัญญาณลับ และหากการสันนิษฐานถูกต้อง วิทยุคลื่นสั้นนี้จะสามารถดับเครื่องจักรใดๆในรัศมีได้ราวปิดสวิตช์ มันคือความหวังในการชนะสงคราม และจอห์นอาสารับมาเพื่อทดสอบให้เอง หากแต่พวกเขาต้องเร่งปฏิบัติการ เพราะทุกคนที่นี่โดนขึ้นรายชื่อหมายหัวจากสกายเน็ตว่าจะต้องตายภายในปลายสัปดาห์ ทว่ามีเรื่องที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือชื่อที่เป็นที่หนึ่งในรายการไม่ใช่จอห์นแต่กลับเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่กองบัญชาการไม่รู้จัก คาย รีส จอห์นรู้อยู่แล้วว่าคายจะกลายมาเป็นพ่อของเขาแต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงคือสกายเน็ตก็ล่วงรู้ด้วย ในตอนนี้คายได้กลายเป็นตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งในการอยู่รอดของมนุษยชาติด้วยแล้ว มันคือครั้งแรกที่มาคัสได้พบกับคายรีส และหนูน้อยเป็นใบ้นาม สตาร์ สองคนสุดท้ายที่ยืนหยัดต่อสู้ในซากปรักหักพังอันเคยเป็นฐานที่มั่นของกองกำลังกอบกู้โลกหน่วย แอล เอ มาคัสสอนวิธีเอาตัวรอดเล็กๆน้อยๆให้คายเพื่อตอบแทนที่เขาช่วยชีวิต เขาได้รู้ว่าสิ่งที่คายอยากได้มาตลอดคือการเข้าร่วมกองกำลังกอบกู้โลกและได้ใส่เครื่องแบบอย่างเต็มภาคภูมิ มาคัสใช้ความรู้ด้านเครื่องกลที่มีซ่อมวิทยุจนรับคลื่นได้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่จอห์นออกประกาศทุกวันเพื่อบอกวิธีการสู้กับเครื่องจักรและให้กำลังใจเหล่าสหายร่วมรบที่กระจัดกระจายตามท้องที่ต่างๆมันคือครั้งแรกที่คายได้ยินเสียงจอห์นและมันทำให้เขาตัดสินใจว่าจะออกเดินทางเพื่อตามหาเจ้าของเสียงคนนี้ สิ่งสุดท้ายที่มาคัสจำได้คือห้องประหาร แต่นั่นไม่สมเหตุสมผลเพราะตอนนี้เขายังไม่ตาย และคนเดียวที่จะตอบคำถามได้คือดอกเตอร์เซรีนาโคแกน เขาซ่อมรถที่จอดตายจนใช้งานได้สำเร็จแต่เพลงที่ลั่นออกลำโพงกลายเป็นดึงหุ่นลาดตระเวนมาหาพวกเขา มาคัส คาย และสตาร์เดินทางมายังปั๊มน้ำมันร้างโดยไม่รู้ว่ามันคือแหล่งซ่องสุมของผู้คนที่หวาดกลัวพวกเขาพร้อมจะเข่นฆ่าคนด้วยกันเพื่ออยู่รอด แต่ท่ามกลางพื้นระแหงแห่งสันดานดิบเมตตาธรรมก็ยังพองอกเงยขึ้นมาอยู่บ้าง จนกระทั่งจักรกลมาพบพวกเขาเข้า คายรู้ดีว่าไม่มีทางขับรถหนีพ้นระยะยิง มาคัสจึงต้องคิดหาแผนการใหม่เพื่อซื้อเวลาให้พวกเขา จอห์นได้รับการรายงานถึงจักรกลที่เคลื่อนไหวใน แอล เอ เขาส่งเจ็ตต่อสู้สองลำเข้าไปในพื้นที่ในขณะที่มาคัสพยายามอย่างเต็มที่ที่จะช่วยคายและสตาร์ออกมาจากห้องขังเชลย มาคัสได้พบกับหนึ่งในนักบินที่โดนยิงเครื่องตก สาวแกร่งนามแบลร์ วิลเลียมส์ และเธอเป็นคนเสนอทางออกให้กับเขา หากมาคัสต้องการช่วยเพื่อนที่โดนพาตัวไป เขาต้องกลับฐานไปพร้อมเธอเพื่อขอกำลังเสริมจากหัวหน้า จอห์น คอนเนอร์ หากแต่ระยะทางนั้นยาวไกลและในความมืดก็มีสัตว์เดรัจฉานที่ดักรอโลกที่ต่ำตมไร้กฎหมายอันตรายกับทุกคนโดยเฉพาะกับหญิงสาวตัวคนเดียว โชคดีว่าแบลร์ไม่ใช่ผู้หญิงตัวคนเดียว มาคัสที่เสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วยเธอคือหลักฐานที่ชัดเจนว่าเขาคือคนดีคนหนึ่ง ทว่าสำหรับมาคัสยิ่งแบลร์เชิดชูว่าเขาเป็นคนดีเท่าใดเขายิ่งทุกข์ใจเท่านั้นเพราะเขาไม่เคยอภัยให้ความผิดของตนในอดีตที่กระทำเอาไว้ได้เลย การทดลองคลื่นสัญญาณลับกับไฮโดรบอทประสบความสำเร็จ แต่เพื่อจะให้มั่นใจจอห์นต้องทดสอบมันกับเครื่องจักรขนาดใหญ่ Hunter Killer มันเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษที่บนปลายฟ้าอันมืดทะมึนจากพายุทมิฬจอห์นได้มองเห็นแสงสว่างรำไรแห่งชัยชนะ แบลร์พามาคัสเข้ามาทางด้านหลังของฐานทุ่มกับระเบิดแม่เหล็กเพื่อป้องกันจักรกลบุกเข้ามา โดยที่มาคัสไม่รู้ว่ามันคือตัวเขาเอง มาคัสไรท์ถูกจับพันธนาการต่อหน้าจอห์นคอนเนอร์ ราวชะตาฟ้าลิขิตหนึ่งผู้นำกองกำลังกอบกู้โลกหนึ่งหุ่น Terminator ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าเขา ตลอดเวลามาคัสคิดว่าเขาเป็นคนโดยไม่รู้ว่าจริงๆตนคือหุ่นพิฆาตที่มีระบบประสาทกึ่งจักรกลคอมพิวเตอร์ผสานเข้ากับสมองมนุษย์แหล่งพลังงานไม่ใช่เซลล์ไฮโดรเจนแต่เป็นหัวใจที่มีสำนึกผิดชอบชั่วดีและมีภารกิจที่เขายึดไว้ด้วยชีวิต การไปช่วยไครีสที่ซานฟรานซิสโก แซร่าไม่เคยพูดถึงหุ่นยนต์อวัยวะมนุษย์อย่างที่มาคัสเป็นมันทำให้จอห์นกังขาเพราะในตอนที่เขาจ้องตากับมาคัสเขาสัมผัสได้ถึงความเชื่ออย่างสุดใจจริงๆถึงความเป็นมนุษย์นั่นแปลว่าทุกสิ่งที่มาคัสพูดเรื่องของคายก็อาจเป็นจริงเช่นกัน บทลงโทษของมาคัสคือการโดนจับแยกส่วนให้ตาย นั่นคือสิ่งที่แบลร์ยอมไม่ได้แม้ว่าเธอจะต้องเสี่ยงด้วยชีวิตก็จะขอตอบแทนความดีที่มาคัสเคยทำเอาไว้ จอห์นใช้เฮลิคอปเตอร์ไล่ล่าริมแม่น้ำ หากแต่สิ่งที่เขาเจอไม่ใช่มาคัส และในตอนนี้เขาก็ไม่ใช่ผู้ล่าอีกต่อไป มาคัสเข้ามาช่วยจอห์นเอาไว้ทันเวลา ก่อนจะยื่นข้อเสนอ แทรกซึมตนเองเข้าไปในฐานสกายเน็ตร่วมมือกับจอห์นเพื่อช่วยคายและเชลยที่เหลือทุกคน จอห์นพยายามอธิบายต่อกองบัญชาการว่าหากพวกเขาโจมตีสกายเน็ตตอนนี้คายจะถูกฆ่าและมนุษยชาติจะสูญสิ้น เขาขอเพียงการต่อเวลาเพื่อช่วยเชลยออกมาจากฐานศัตรู หากแต่นายพลแอชดาวไม่อนุญาต เขาสั่งปลดจอห์นออกจากการเป็นแกนนำกองกำลังกอบกู้โลก จอห์นไม่มีทางเลือก เขาทำได้เพียงถ่ายทอดเจตจำนงของตนผ่านประกาศวิทยุขอให้กองกำลังรบในพื้นที่ต่างๆระงับการโจมตี เพราะเขาจะขอยอมพ่ายแพ้สิ้นสูญอย่างมนุษย์ที่มีหัวใจ ดีกว่าจะชนะอย่างจักรกลที่ไร้วิญญาณ เพราะชัยชนะที่ได้จากเลือดเนื้อของคนบริสุทธิ์ไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง มาคัสเข้ามาถึงห้องควบคุมเชื่อมต่อกับเครือข่ายปิดระบบรักษาความปลอดภัย ส่งพิกัดตำแหน่งของคายให้จอห์น ในขณะที่นายพลแอชดาวทำได้เพียงสั่งเคลื่อนพลปากเปล่าโดยไม่มีใครยอมทำตามเพราะพวกเขาจะรอคำสั่งจากผู้นำตัวจริงเท่านั้น มาคัสได้พบเซรีนาอีกครั้ง หากแต่นั่นไม่ใช่เธอ เซรีนาตายจากมะเร็งไปหลายปีแล้ว ที่อยู่ตรงหน้าเขาคือระบบประมวลผลของสกายเน็ตและมันทำให้มาคัสได้รู้ว่าสัญญาณลับที่พวกกองกำลังกอบกู้โลกได้ไป แท้จริงแล้วเป็นสัญญาณลวง เพื่อให้จักรกลย้อนรอยตำแหน่งฐานบัญชาการ แต่นั่นยังไม่ใช่ทีเด็ดที่สุด การที่มาคัสฟื้นจากความตายขึ้นมาเดินดิน คือหมากสำคัญของสกายเน็ตในการพลิกโฉมสงคราม เพราะมาคัสได้ทำผลงานในสิ่งที่ Terminator รุ่นไหนก็ไม่เคยทำสำเร็จ นั่นคือการหลอกจอห์นคอนเนอร์เดินเข้ามาหาความตายด้วยตัวเขาเอง ยกเว้นแต่ว่ามาคัสจะไม่ยอมให้สกายเน็ตคว้าชัยไปง่ายๆ คายใช้ทักษะที่เคยได้ฟังจากจอห์นเอาตัวรอดออกมา และได้พบกับจอห์นที่หนีมาอีกทางหนึ่งพอดี จอห์น คาย และสตาร์ตกลงมาในสายพานการผลิตหุ่น Terminator รุ่น ที แปดร้อย นั่นคือที่ที่พวกเขาพบเซลล์พลังงานเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่สามารถใช้เป็นระเบิดถล่มฐานนี้ได้ จอห์นส่งคายและสตาร์ออกไปให้ปลอดภัยในขณะที่ตนต้องมาจบเรื่องกับสกายเน็ต จอห์นต้องติดตั้งระเบิด แต่เขาจะทำไม่ได้หากโดน ที แปดร้อย ไล่จี้อยู่แบบนี้ ทว่าในตอนนั้นเองที่มาคัสเข้ามาช่วยเอาไว้พอดี มาคัสโดนต่อยเข้าที่หัวใจมนุษย์ของเขาจนมันหยุดเต้น และจอห์นเป็นรายต่อไป เหล็กหลอมร้อนจัดเจอความเย็นเข้าไปจึงแข็งตัวแบบเฉียบพลัน แต่มันก็เป็นได้เพียงแค่พันธนาการชั่วคราว ความหวังเดียวของจอห์นคือต้องกระตุ้นหัวใจมาคัสให้กลับมาเต้นอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากเครื่องจักรคือหัวใจที่พร้อมมอบโอกาสที่สองให้ผู้ที่พึงได้รับ มันทำให้คายได้ปลอกแขนสีเลือดที่เขาต้องการ สัญลักษณ์ล้ำค่าของการเป็นสมาชิกกองกำลังกอบกู้โลก มันทำให้มาคัสตัดสินใจมอบหัวใจของตนให้จอห์นที่กำลังจะตาย เพราะมันคือโอกาสที่สองของเขาโอกาสไถ่บาปที่เขาทวินหามานานแสนนาน และสำหรับจอห์นมันคือโอกาสที่สองที่เขาจะได้สู้ในศึกนี้ต่อไป และมันยิ่งกว่าล้ำค่า เพราะเขารู้ว่าสักวันเขาจะต้องคว้าชัยในฐานะมนุษย์ที่เข้มแข็งจากหัวใจอย่างแท้จริง